การประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ เป็นกระบวนการทางวิชาการในการคาดการณ์ผลกระทบที่อาจเกิดจากโครงการพัฒนาต่างๆ ต่อสิ่งแวดล้อม ครอบคลุมองค์ประกอบ สี่ ด้าน ได้แก่ ทรัพยากรด้านกายภาพ ทรัพยากรด้านชีวภาพ คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ และคุณค่าต่อคุณภาพชีวิต เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่อาจเกิดขึ้นจากโครงการในระยะยาว ประเทศไทยเริ่มนำ อี ไอ เอ มาใช้เป็นเครื่องมือทางกฎหมาย ในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยมีสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือ สผ เป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินงาน จากแผนการปฏิรูปประเทศด้านระบบบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ประเด็นปฏิรูปที่หนึ่ง ปฏิรูประบบและโครงสร้างการจัดทำรายงาน อี ไอ เอ และ อี เอช ไอ เอ โดยกำหนดเป้าหมาย คือพัฒนาและยกระดับระบบ อี ไอ เอ ให้เป็นที่เชื่อมั่นและยอมรับของประชาชนทุกภาคส่วน รวมถึงสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ระบบ อี ไอ เอ เป็นเครื่องมือที่ช่วยลดและป้องกันผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากการพัฒนาโครงการนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สผ.จึงได้ดำเนินโครงการสำรวจการยอมรับและความเชื่อมั่นต่อระบบ อี ไอ เอ ของประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สผ.ได้ว่าจ้างสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ เป็นผู้ดำเนินการโครงการ เพื่อให้ผลการศึกษามีความเป็นกลางและโปร่งใสตามหลักธรรมาภิบาล ขั้นตอนการดำเนินการสำรวจมีดังนี้ หนึ่ง การกำหนดกลุ่มเป้าหมาย ให้ครอบคลุมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้แก่ ผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้จัดทำรายงาน หน่วยงานอนุมัติอนุญาต ผู้ดำเนินการหรือเจ้าของโครงการ ประชาชน สื่อมวลชน สอง กำหนดขอบเขตพื้นที่การสำรวจความคิดเห็นในกลุ่มประชาชน โดยเลือกจังหวัดที่ตั้งของโครงการ ที่ได้เสนอรายงาน อี ไอ เอ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้ได้รับผลสำรวจที่เป็นปัจจุบัน และคัดเลือกกลุ่มตัวอย่างรัศมีไม่เกิน สิบ กิโลเมตร รอบพื้นที่โครงการ ครอบคลุมพื้นที่ทุกภาคของประเทศไทย สาม การออกแบบเครื่องมือแบบสำรวจที่ครอบคลุมประเด็นการยอมรับและความเชื่อมั่น ต่อการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร อี ไอ เอ กระบวนการ อี ไอ เอ การบังคับใช้กฎหมาย มาตรการที่เกี่ยวข้องกับ อี ไอ เอ ระบบ อี ไอ เอ ในภาพรวม ข้อเสนอแนะต่อการพัฒนาระบบ อี ไอ เอ สี่ การเก็บข้อมูลในรูปแบบการสำรวจแบบตัวต่อตัวและแบบออนไลน์ ห้า การรวบรวมข้อมูลและวิเคราะห์ผล หก การสรุปและเผยแพร่ผลการสำรวจ สรุปผลการสำรวจโดยเปรียบเทียบข้อมูลตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนผู้ตอบแบบสำรวจปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหก สิบแปด ผลการสำรวจรายประเด็นพบว่ามีระดับการยอมรับและความเชื่อมั่นอยู่ในระดับมากในทุกประเด็นดังนี้ ภาพรวมการยอมรับและความเชื่อมั่นต่อการสร้างการรับรู้ข้อมูลข่าวสาร อี ไอ เอ อยู่ในระดับมาก ภาพรวมการยอมรับและความเชื่อมั่นต่อกระบวนการ อี ไอ เอ อยู่ในระดับมาก ภาพรวมการยอมรับและความเชื่อมั่นต่อการบังคับใช้กฎหมาย มาตรการที่เกี่ยวข้องกับ อี ไอ เอ อยู่ในระดับมาก ภาพรวมการยอมรับและความเชื่อมั่นต่อระบบ อี ไอ เอ ของประเทศไทยอยู่ในระดับมาก ข้อเสนอแนะต่อการพัฒนาระบบ อี ไอ เอ สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง เพิ่มประสิทธิภาพการเผยแพร่ข้อมูล อี ไอ เอ ผ่านระบบ Smart อี ไอ เอ Plus ให้มีความครบถ้วนสมบูรณ์ และจัดให้มีรายงาน อี ไอ เอ ฉบับประชาชน สอง เพิ่มการประชาสัมพันธ์คลินิก อี ไอ เอ และระบบเรื่องร้องเรียนของสผ.ให้มากขึ้น สาม จัดทำคู่มือ อี ไอ เอ และสร้างความรู้ความเข้าใจอย่างต่อเนื่อง สี่ ปรับปรุงขั้นตอนกระบวนการและรูปแบบ อี ไอ เอ ให้มีความกระชับและรวดเร็วขึ้น ห้า ปรับปรุงพัฒนากฎหมาย มาตรการ อี ไอ เอ ให้มีความเหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพแวดล้อม และสถานการณ์ปัจจุบัน หก บังคับใช้กฎหมาย มาตรการที่เกี่ยวข้องกับ อี ไอ เอ อย่างเคร่งครัด สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จะมุ่งมั่นพัฒนาระบบ อี ไอ เอ ให้เป็นเครื่องมือที่ช่วยป้องกันผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ประเทศไทยมีการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี เพื่อยกระดับการยอมรับและความเชื่อมั่นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างต่อเนื่อง โดยยึดหลักถูกต้องรวดเร็ว เน้นผลประโยชน์ของชาติ